ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Run Away ล่ะเบ๋อ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้มาอยู่กับ LINE Rangers นะครับ ไอ ดี หนึ่ง เปิดหาเยลลี่มูนนะครับ มูนเยลลี่นะครับ ไม่รู้ว่าจะออกง่ายเหมือน ไอ ดี สอง หรือเปล่า มาดูกันนะครับ ครั้งที่หนึ่ง บึ้ม โอ้ย กากนะครับ ตัวนี้สมองก็ไม่มีนะครับ เป็นตัวที่มาบ่อยนะครับ แต่โคตรกากเลย ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง บึ้มไปอีก อัศวินชั้นต้น สองตัวแล้วนะครับ ใครบอกออกง่ายนะ ไอ ดี สอง นะครับ เปิดมาสามทีฟุกออกเฉยเลย บึ้ม โอ้ย ทหารรักษาการไหม ครั้งที่เท่าไหร่แล้ว ครั้งที่สี่ใช่ไหมครับ มา มาหน่อยเถอะนะครับ ไม่มาก็ไม่เอานะครับ บึ้ม อืม ชาน ล็อกเก็ต สี่รอบแล้วนะครับ มาอีกสองรอบ ออกหน่อยเถอะ มาได้แล้วนะครับ เอลซ่าก็ไม่มาตั้งแต่เดือนก่อน บึ้ม อืม แชมเปญ แชมเปญใช้ดีนะครับ ในลีกผู้เล่นใหม่นะครับ ในแรงค์ แรงค์เริ่มต้น ยิงทีนี่สุดจอนะครับ แต่ไม่ทะลุอมตะนะครับ ฮีโร่สมัยก่อนมันไม่ทะลุอมตะ มาครั้งสุดท้าย บึ้ม เอ้า ฮะ แชมเปญมาอีกแล้ว คลิปมันวนปะเนี่ย <laughs> หรือมันก๊อปปี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเก็บไว้เปิด เก็บไว้เปิด ไม่ใช่เปิด เก็บไว้เปิดเดือนหน้านะครับ กิวนะครับ กิว RuaAway นะครับ ยังรับคนเข้ากิวอยู่นะ มี ยี่สิบสี่ คนนะครับ ลดลงเรื่อยๆ วันนี้มาแลกกบชมพูนะครับ กบชมพูครบแล้ว ใน ไอ ดี สอง นะครับ ก็จะไปยัดให้มูล มูลเยลลี่นั่นแหละ โอเคนะครับ ซื้อเรียบร้อยไปละ มูลเยลลี่ อ่ะ มูลเยลลี่อะไร กบชมพูนะครับ นะครับ กิวยังรับคนเข้ากิวอยู่นะครับ ตอนนี้ กิวเหลือน้อยเหลือเกิน ครับมาเลย อัพให้ หมีเยลลี่เรา มีสามตัวนะครับ เวลร้อยเก้าห้า อัพไปเลยครับ หมีเยลลี่นะครับ เก่งนะครับ เก่งมากเลย ไปตี stage ยากเนี่ย โอ้โห ลำนำเย้ายวนฝั่งบอสไปตีป้อมตัวเองแตกนะครับ โคตรสุด แถมยังมีแร่หนืดอีกนะครับ เก่งเก่งนะครับ เก่งมาก แนะนำนะครับ แนะนำให้สุ่ม ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ <laughs> ก็เหมือนไอดีหนึ่งครับ ไม่ได้ก็เหงาไป มาครับ เล่น พี วี พี กัน ตอนนี้อยู่ลีกเพชรสามนะครับ คงจะไม่ดันขึ้นเพชรสองนะครับ เดี๋ยวเอายืนเพชรสามได้ก็โอเคละ ไม่ฝืนเกินไปนะครับ ทีมที่หนึ่งเจอน้องกิต นะครับ มาเจอกันหน่อยน้องกิต มาครับเกมที่หนึ่งมาเลยนี่มีตัวบัฟโยนระเบิดไปหนึ่งที่ Goblin Slayer เราจิ้มเอา Goblin Slayer ติดใบนะครับ มีจุดๆบนหัวนี่ลำนำย้อยวนไปหนึ่งที่ ไม่เห็นว่าโดนใครนะครับ ตายไปก่อน โยนเยลลี่หมี เยลลี่หมี เขามีอลิติกินะครับ คอย reset skill นะ เขาจะมีเขาจะมา reset skill ให้ดาวินชีนะครับ แต่ว่าเรามีหน้าไม้นะครับ คอยตัดดาวินชีเขาโยนระเบิดไปทีหนึ่งก็หายไปละ เป็นเพราะว่าเขาแพ้ธาตุนะครับ โอเคนะครับ เมื่อกี้เขาอมตะมาเราแข็งนะครับ โยนลำนำไปเขาแข็งมาอมตะสวน โอ้ย ตัวละครเราเยอะขนาดนี้นะครับ เรียบร้อยแน่นอน คงไม่รอดนะครับ หมีเยลลี่นะครับ ยิ่งปล่อยเยอะยิ่งทำให้ทีมศัตรูแร่หนืดนะครับ เพราะว่า passive ของเขาคือ แร่หนืดนะครับ เหมือนบอสเคเลย บอสเคดุริยางค์บาวไฟใช่ไหมครับ พวกแร่หนืดนะ โอเคครับ เจอกับน้องกิจก็ชนะไป นะครับในเกมที่หนึ่ง เหลืออีก สิบสาม ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวจะรีละ มาเกมที่สอง โฟร์แอม เหรอ อ่านว่าไง เกมที่สองครับ มา Dark Dark ไม่ใช่ Dark Slayer Goblin Slayer นะครับ เขามีดาวินชีเหมือนเดิมนะครับ มีชินจัง เขามีกันบินคือผีจีนนะครับ เราก็เลยไม่ปล่อยตัวบินนะครับ ในรอบนี้ ไปแล้ว Goblin Slayer ของเราเดินหน้าต่อไป เขามีเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวบินคริสต์มาสตรงนี้นะครับ น่าจะไม่ยากนะครับ เขาแข็งมานะครับ อมตะสวนไปเลย ปล่อยกันบินมานะครับ หมากลุกยิงไปหนึ่งที เรียบร้อยครับ บานแตกไปก่อน โอเคนะครับ สองเกมผ่านไปชนะ สองเกม มาดูเกมที่สามครับ เจอใคร วิว อืม เขามี ไอเหรอ แม็กสี่เหรอครับ ใช่ไหม ผ่านๆนะ คาดว่าน่าจะไหวนะครับ บัฟหน้าป้อมไปหนึ่งนี่ โยนระเบิดมาครับ โยนระเบิดกับโยนระเบิดไป แลกกันไปคนละหนึ่งที นัตสึโดดยิงมา เอลิสโดดสับ เขาปล่อยบินมาเราก็ปล่อยบินกลับไปนะครับ บอสแสงเฮกเป็นกอง หมีเยลลี่โยนลำนำไป เราปล่อยกันบินมาก่อน ยิงไปหนึ่งทีกันบินไม่โดน เอ้า กันบิน <laughs> กันบินหายนะครับ อุ้ย ไม่ไหวครับ ภาคพื้นเราโดนเขาดันมายับยับเลยนะครับ ไหวไหม ไหวไหม ยื้อนะครับ ยื้อให้ภาคอากาศนะครับ ไปตีบ้านเขา พัดไปก่อน โอเค ยิงไปเขาแข็งมากดอมตะนะครับ กันตัวบินก่อนนะ เซฟชีวิตตัวบินไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าตัวบินมันจะโดนแข็งแล้วก็โดนลูกไฟก็หายไปเลย เขาอมตะนะครับ ไม่ต้องกดแข็งนะ เพราะว่าเขายังไม่ใช้พัดนะครับ ถ้าเกิดเขาใช้พัดเราค่อยกดแข็ง โอเคนะครับ เดี๋ยวเราดูภาคพื้นนะครับ ปล่อยให้ภาคอากาศตีบ้านต่อไป พยายามยื้อ ยื้อให้เขาไปก่อนนะครับ ตัวบินเขาก็ลอยมาเรื่อยๆ โอเคนะครับ ภาคดินนะครับ ภาคอากาศนะ ตีบ้านแตกไป เหลืออีกกี่เกม อีกสองเกมนะครับ ขนนกจะหมดแล้วนะครับ ปาร์คเหรอ ปาร์คยี่สิบเก้า แม็กสี่ตัวเหรอ จัดไปครับผม มาเลยครับ เกมที่สี่ โยนระเบิดมาฝั่งเขา ฝั่งเราไม่มีระเบิดนะครับ ไม่ดอก skill ระเบิด ลำนำไป เอาเขาแข็งมา อมตะกลับครับ ยื้อๆครับ นี่ครับ ลำนำไป ไม่ติดบอสแสงเฮกนะครับ เป็นกอง โอ้โห เรียบร้อยครับ บอสแสงเล่นงาน เป็นกองกันเต็มเลย โยนลำนำไป ไม่มีนะครับ ตายไปก่อน โยนระเบิด Goblin Slayer กับ Goblin Slayer นี่ไง โดนบอสแสงเฮกไปก่อนครับ ยิงระเบิด อาร์ พี จี นะครับ ไม่ใช่ระเบิด โอเคนะครับ ดันมาเรื่อยๆแล้ว คาดว่าน่าจะไหวนะครับ โยนลำนำ อื้อหือ เรียบร้อยครับ บอสแสงเฮกอีกแล้ว โยนลำนำตุ๊กตานะครับ ขึ้นไปบนฟ้า โอเคนะครับ คาดว่าไม่น่าแพ้ โอ้ยดิ Goblin Slayer ครับ โดนลำนำ ขึ้นเป็นรูปหมัดสีม่วง ใช่ไหม รูปหัวใจนะครับ ไม่ใช่หมัด หัวใจสีม่วงนะครับ โอเคนะครับ เหลือสองขนนะครับ มาดูกันที่จบลีกนะครับ ที่เหลือสองขนเมื่อกี้ ตัดคลิปออกนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป จบลีกก็น่าจะเป็นเพชรสามนะครับ โอเค ได้มาหนึ่งร้อยยี่สิบเพชรนะครับ เพชรสาม ตอนนี้เพชรเรามี หนึ่งพันหกสิบห้า แล้วนะครับ ไปเจอกันที่เกียร์คริสต์มาสนะครับ ในเดือนหน้า รอติดตามคลิปได้เลยนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับผม ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ